เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอารถ เดี๋ยวเราจะไปรับงานใหญ่อีกนะครับผมเพราะว่า ผมกลัวมันหายผมว่าตอนแรกว่าจะทำงานเล็กก่อนนะครับผมนี่งานที่เราจะทำก็เป็นงานนี้ครับผมนะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับก็ผม กลัวมันหายก่อนอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ภารกิจหลักเนาะผมก็กลัวมันหายนะผมนี่ ก็โอเคผมเดี๋ยวเราแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ลุยงานใหญ่อีกครับผม นะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยงานใหญ่กันเลยครับไป ก็ไม่ได้ลุยงานเล็กเลยครับผมมาเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวพาลุยงานเล็กสบายๆสมองนะครับผมพาทำงานถนนงานขุดเล็กๆจ็อบเล็กๆครับผม นะครับเพราะว่าเราลุยงานใหญ่มันปวดสมองครับผม มันนะมันไม่เสร็จสักทีไง แล้วมันก็แบบว่า มันก็ได้ตังค์เยอะงานใหญ่นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เลเวลเราก็20เรียบร้อยแล้วเอาแล้วรถทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ถอยดิเนาะมึงจะไปเดินหน้าทำแพะอะไร กดเดินหน้าแม่งไอ้กดถอยหลังแม่งกดไอ้กดถอยหลังแม่งเดินหน้าเฉยอะไรวะ โอเคผมตอนนี้เราก็จะเอารถแมคโครย้ายไปดูหน้างานเก่ามันก่อนนะครับไปดูหน้างานเก่ามันก่อน ดูงานเก่ามันก่อนว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงกรรไกรไข่ผ้าไหมหรือเรือใบหรือลำไยมะเฟืองมะไฟ <laughs> นะครับผมก็หน้างานเก่ามันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะผมนี่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ตรงนี้ครับผม ก็เราก็เลี้ยวออกมาจากร้านขายรถใช่ไหม ก็เลี้ยวขวาผมเลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายนะไป ผมกลัวมันหายไม่ใช่หรอกก็คือเราทำก่อนเลย นะครับ เพราะว่ามันมีงานมาแทรกไงงานแทรกไอ้บริเวณอันนี้ก็ลานจอดรถเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนี่ ลานจอดรถชั้นใต้ดินนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเฮ้ยตรงนี้ทำไมรถเข็นมันมาจอดขวางทางเราขออ้อมได้ไหมเนี่ย ขออ้อมหน่อยละกันนะครับผม โอเคอันนี้ใช่ไหมนี่น่าจะเป็นอันนี้มั้งอันดำๆนี่สีน้ำตาลนี่เนี่ยนะครับผม โอ้อยู่กลางห้าแยกเลยผมแม่สุดยอดไปเลยนะนี่ดีโชว์ห้าแยกไปดิเอาแล้วพี่แกมาบ้าบออะไรตรงนี้ อ๋อ นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงโอเคมันก็จะอยู่บริเวณนี้ครับผม ก็หน้างานเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารับงานเลยผมก็นั่นแหละตรงบริเวณสีน้ำตาลนะครับผมโอเคเรารับงานเลยงานของเราก็จะเป็นงานตัวนี้ครับผม ซึ่งมันมีอยู่ในภาค3อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ภาค3จะเป็นงานหลักครับผมเป็นภารกิจหลักเลยนะ ครับผม โอเคเดี๋ยวเราแมคโครเข้าไปเลยเนาะ ภาค3จะเป็นภารกิจหลัก แต่ว่าภาค3นี่ราคาเป็นล้านนะผม แต่ว่าภาค3จะมีงานเยอะกว่านะครับ มันมีตกแต่งด้วย มันมีตกแต่งปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ด้วยไงครับแต่ว่าภาค2มันไม่มีนะครับ มันก็เลยแค่ประมาณเท่าไหร่800,000เหรอ700,000เอง <laughs> งานตั้งใหญ่แม่งจ้าง700,000ไอ้บ้าเอ้ย งานขนาดนี้เขาจ้างเป็น10 ล้านนู่นแหละ10 ล้าน20 ล้านนู่นของจริงอ่ะนะครับผม ไอ้นี่แม่งจ้าง700,000บ้าหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าโอเคไปครับผม ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม ไป ตึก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 นู่นหน้างานอยู่ไกลๆนู่น นู่นที่ขุดใช่ไหมที่ขุดอยู่ไกลๆนู่นเอาที่ขุดอยู่ตรงไหนวะ อ๋อที่ขุดอยู่ตรงไหนอ่ะเราต้องเข้าไปก่อนใช่ไหมอ๋อใช่ใช่อู้นู่น ที่ขุดอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมคือเราต้องเข้าไปก่อนนะครับ ไป โอ้ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยเวลาเดินก็เป็นรอยด้วยนะเป็นรอยด้วย วิ่งเร็วสุด6ครับผม6 กิโลเมตรโอ้โห มันเร็วหรือเปล่าเนี่ยมันเร็วหรือเปล่าพี่ มันก็ดีกว่าวิ่งแค่3อ่ะเนี่ยวิ่ง3มันช้าชิบหายเลย ตึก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 ไปช้าๆเอื้อมเอื้อมกระเตื้อมกระเตื้อมไปนะครับผมนี่เราก็ต้องขุดบริเวณนี้ครับผม นะครับผมขุดตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ โอ้โหรถเราไปจอดไกลยังว่าเราไปจอดตรงนี้สักก็แล้ว ว้าวโอเคเราก็ลุยกันต่อเลยผม ตอนแรกว่าจะรับงานเล็กแม่ไม่ได้รับเลยนะทุกคนครับ โอเคงานใหญ่ก็ได้ครับผมงานใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็งานใหญ่มันก็ มันไม่เสร็จง่ายเนาะ งานเล็กมันก็แป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จนะครับผม โอเคเราก็ตักลุยตักลุยแล้วผมตักลุยก็ตักลุยไปเลย ตักลุยลุยเป็นโลดนะครับ ว้าว งัดครับผมงัดทางงัดครับผมปื้อโอ้ยยกยกยก ยาวไปครับผมยาวไปนะครับ โอ้โห ตักไปเลย งานใหญ่ตัวนี้นี่ อยู่ในภาค3นี่โคตรสวยแล้วครับเรามารอดูกันว่าถ้าอยู่ในภาค2มันจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็รอดูกันไปครับผมดูกันไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆผมก็ยังไม่เคยทำหรอก ก็เคยทำแต่ภาค2นะครับ ภาค3ยังไม่เคยทำนะครับ เอ้ยภาค3ทำแล้วบ้าเลย <laughs> ก็ภาค2ยังไม่เคยทำเคยทำแต่ภาค3นะครับ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลยนะครั้งแรกที่ทำนะครับ ครั้งแรกที่ทำงานแบบนี้เลยในภาค2นะ ผมก็แปลกใจอยู่ว่า ทำไมมันมีงานเก่าได้ไงวะ ทำไมเขาไม่เอางานไหนงานพวกงานเก่าของภาค2เนี่ยไปใส่ในภาค3มันเอาแค่งานเนี้ยไปใส่นะผมเอางานเดียวเนี่ยไปใส่นะครับนอกนั้นก็มีแต่งานใหม่ๆแล้วก็ งานใหม่ก็มีนะแต่ว่ามันน้อยมากครับงานน้อย งานใหญ่ๆน้อย ส่วนมากก็มีแต่งานเล็กๆงานขุดเล็กๆบ้าบอคอยพอกเลยสร้างตึกสร้าง อะไรสร้างหอพักอันเก่ามีแต่งานเก่าๆนะครับ มีแต่งานเก่าแต่ว่ามันอยู่จุดใหม่ไงมันก็คืองานเก่าแต่เราก็ขี้เกียจทำอ่ะมันก็คืองานเก่านะครับ มันแค่เปลี่ยนจุดเท่านั้นเองนะครับ โอ้แต่ว่ามันก็คืองานเก่าอ่ะ จะให้ไปทำใหม่จะให้ไปทำยังไงมันก็คืองานเก่ามันก็ขี้เกียจอยู่ดีนะครับ ก็อยากทำงานใหม่ๆบ้างเนาะ นะครับผม โอ้เราลุยงานใหญ่ติดต่อกันเลยว่ะทุกคนมันเหนื่อยไหมนี่ โอ้ยจบงานนี้ก็ต้องฉลองซะแล้วนี่ลุยงานใหญ่ โอ้ลุยแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่มีได้พักได้ผ่อนนะครับผมไม่มีได้พักแน่นอน ว้าวโอเคเดินไปครับผมไปขุดไป ว้าวโอเค ลุยครับผมลุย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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยาวไปครับผมยาวไปเลยนะ ใครชอบก็กดไลค์นะผมกดไลค์กด subscribe นะครับ สับตะไคร้ด้วยนะครับ ไป โอเค ยาวๆไปครับผมยาวๆไป ป๊าบใกล้เสร็จแล้วเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว มันคือมันขุดไม่เยอะหรอกครับผม เขาย่อภารกิจมาให้แล้วถ้าขุดจริงๆอ่ะก็คือถ้าจะทำถ้าเขาให้ทำจริงๆอ่ะ ก็คือเราต้องขุดจากเนี้ยหมดนี่เลยครับหมดไปถึงนู่นเลยครับ ขุดลงลึกๆอ่ะนะครับผม คือเราต้องขุดจนหมดเลยนะครับถ้าทำจริงๆนะอันนี้คือเขาย่อภารกิจให้ครับผมเขาบอกว่าให้ขุดแค่นี้ ขุดแค่นี้ก็พอนะครับผมภารกิจก็จะเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ขอให้เราขุดแค่นี้ก็พอนะครับ ว้าวโอเค แม่ช่วงนี้กลับมาเล่นภาค2รัวๆเลยผม ไม่ไรผมเดี๋ยวภาค2จบงานแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นภาค3นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นภาค3ใหม่นะผม ตอนแรก เริ่มภาค3ได้นิดเดียว save หายไอ้บ้าเอ้ย save หายได้ไงวะ save หายเฉยนะผมโอ้โห มันหายได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เริ่มเล่นภาค2ได้แป๊บเอ้ยเริ่มเล่นใหม่ภาค3ได้แป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็ save หายเลยนะครับ อ๋อโอ้โหงานใหญ่มากผมงานใหญ่มากครับผมลุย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  ใหญ่จริงๆครับงานอ่ะ โอ้โหสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห ไม่มีคนมาเดินเล่นแถวนี้เลยเหรอ ขุดไปครับผมโอ้โห ดินภาค2นี่จะไม่สมจริงเท่าภาค3นะภาค3จะสมจริงกว่านะครับ ภาค3จะสวยกว่าดินก็จะอาจจะเข้มแดงกว่านะครับจะสวยกว่าภาคนี้นะ ภาคนี้ดินมันออกสีจืดๆว่ะ นะครับ โอเคใกล้เสร็จแล้วทุกคน อดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่ง งานใหญ่มากครับนี่ดูครับผม ใหญ่จริงๆนะครับโอ้โห ไม่ได้โม้นะใหญ่มากครับ ลุยงานใหญ่เลยครับใจกลางเมือง <laughs> โอ้กลางเมืองเลยครับนี่กลางห้าแยกเลยนะนี่ โอ้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะเป็น อพาร์ตเมนต์หรือเป็นห้างหรือเป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นห้างมากกว่านะ อ๋อ คอน เซ็นทรัลเหรอ ไม่รู้อ่ะ มันอ่านว่าเซ็นทรัลหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ <laughs> ใหญ่จริงๆนะใหญ่มากนะ อ๋อใหญ่มากใหญ่มากทุกคน โอ้โหเรามารอดูกันว่าจะเสร็จมันจะเป็นยังไงครับน่าจะเป็นห้างนะผมว่านะถ้ามันอยู่กลางเมืองขนาดนี้นะ หอพักไม่น่าจะอยู่กลางเมืองครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินออกกันเลยผม ก็ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมไปเราเดินออกกันเลยไป เดินออกกันเลยครับผมเดินออกกันโลดไปกันโลดนะครับไปกันโลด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 เดินหน้าผมบึ้ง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  <laughs> โอเคนะผมก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะอาจได้กี่นาทีโอ้10 นาทีพอดีครับผมไปเดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงก่อนว่าจะเป็นยังไงครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ